สวัสดีค่ะกัลยาณมิตรทุกท่านนะคะ วันนี้เป็นปลายปลายฤดูหนาวแล้ว กรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าอีกไม่กี่วันจะเข้าสู่สภาวะหน้าร้อน เพื่อนๆตอนนี้ต้องระวังสุขภาพกันด้วยนะคะ เพราะว่าพอเข้าสู่หน้าร้อน พี เอ็ม สองจุดห้า ฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า เนี่ยก็จะมาเต็มรูปแบบ มันก็จะเป็นวัฏจักรแบบนี้ หน้าหนาว อากาศหนาว ก็จะมีการเผา มีการ เอ่อ เก็บเกี่ยวผลผลิตทางการเกษตรเนี่ยน้อยลงใช่ไหม เอ่อ เพิ่งจะเก็บเกี่ยวก็ยังไม่ได้เผา แต่ว่าช่วงหน้าร้อนเนี่ย ก็จะมี คือจะปลูกใหม่ ก็จะมีการเผา ไม่ว่าจะเป็นอ้อย ไม่ว่าจะเป็นมันอะไรก็แล้วแต่ ดิฉันเนี่ยเคยทำเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์การเกษตร แล้วก็เคยคุยกับคนที่ทำไร่อ้อย เพื่อนๆ จริงๆเราเนี่ย ก็ไม่รู้ว่าจะบอกว่าการเผา คือการเผาเนี่ย สมัย สมัยก่อนเนี่ย เนื่องจากว่าเขาก็เผาเป็นปกติ แต่ว่ายังไม่ตื่นตัวกันในเรื่องของ พี เอ็ม สองจุดห้า คือฝุ่น เวลาเขาจะตัดอ้อย คือมันมีกระบวนการในการที่จะเก็บเกี่ยวผลผลิต จะว่าไปแล้วเนี่ย ถ้ามันมีวิธีการที่ดีกว่านั้น ดิฉันว่าเขาคงใช้ แต่เนื่องจากว่าเวลาปลูกและเก็บเกี่ยว ถ้าเกิดว่าไม่เผา คือต้นอ้อยเนี่ยมันจะมีใบ และใบของอ้อยเนี่ยมันจะเป็นลักษณะยาวใช่ไหม แล้วมัน เอ่อ ขอบขอบใบเนี่ยมันก็จะมีความคม ถ้าคือพอต้นอ้อยมันโตเนี่ย ใบมันก็จะตกลงมาลูบมากับต้น ทีนี้ตอนที่จะเข้าไปตัดเนี่ย เนื่องจากใบมันหนาแน่น มันก็จะทำให้เข้าไปตัดลำบาก ถ้าเราจ้างคนมาตัด มันก็จะต้องเพิ่ม เหมือนกับแบบต้องมีค่าแรงเพิ่ม อันนี้คือดิฉันเนี่ยฟังมาจากชาวไร่อ้อยนะ ตอนนั้นที่ไปทำผลิตภัณฑ์การเกษตรแถวๆจังหวัดสระแก้ว ก็ถาม และการเผาเนี่ย คือเผาเนี่ยมันเผาแต่ใบ ใบอ้อย เพื่อที่จะให้ใบอ้อยโคนน่ะโล่งแล้วก็เข้าไปตัดง่ายใช่ไหม และมันมีผล ความร้อนจากการเผาเนี่ย มันมีผลทำให้เปอร์เซ็นต์น้ำตาลในอ้อยเนี่ย มันดีขึ้น หรือยังไงดิฉันก็ไม่ไม่แน่ใจกระบวนการ แต่ว่าเขาบอกว่าการการเผาใบอ้อยเสร็จ มันจะมีการเผารอบนึง คือเผารอบเนี้ย รอบแรกก่อนจะตัด แล้วก็จะเผารอบที่ เอ่อ เวลาตัดอ้อยเนี่ย ก็จะเอาต้นไปใช่ไหม ยอดอะไรก็จะทิ้งไว้ ก็จะต้องเผา นี่คือกระบวนการของการทำไร่อ้อย ที่ดิฉันเคยทราบมา ทีนี้เราจะให้เขาทำอย่างอื่นที่ไม่เผา จริงๆแล้วเนี่ย ถ้าถ้าเราเข้าใจในทุกๆฝ่าย ประชากรก็อยากจะมีอากาศที่สะอาดไว้หายใจ ชาวไร่ ชาวสวน ก็อยากจะเก็บเกี่ยวผลผลิตที่ไม่ได้เพิ่มต้นทุนสูงมาก บางทีเนี่ยต่อไร่ในการเก็บเกี่ยวกับกำไรที่จะได้ เพราะว่าเขาทำแค่ปีละครั้งสองครั้งสมมติเนี่ย เขาก็ได้แค่นั้น เขาไม่ได้มีรายได้เป็นรายเดือน ก็คงจะต้องใช้ผู้เชี่ยวชาญ คนที่มีความรู้เข้าไปพูดคุยเพื่อที่จะหาทางออกตรงตรงกลางให้ได้ประโยชน์สูงสุดกับทุกๆฝ่าย ดิฉันไปจังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดลำพูน ตอนที่ไปปฏิบัติธรรมเมื่อต้นเดือนมกราคม ในขณะในขณะที่ปฏิบัติเนี่ย ห้องปฏิบัติก็จะเป็นห้องลักษณะคือห้องปิด ถ้าเป็นหน้าร้อนเนี่ยก็จะปิดหมด เพื่อที่จะเปิดแอร์ เพราะว่ามันร้อนมากใช่ไหมบางที่ ก็เอ่อควันหรืออะไรก็ตามแต่ก็อาจจะเข้าไปได้น้อย แต่ว่าห้องพักหรือตอนที่เราเดินออกมาข้างนอกเราก็จะได้กลิ่น สมัยเด็กๆเนี่ย ดิฉันได้กลิ่นการเผาแบบเนี้ย มันรู้สึกหอม มันไม่ได้รู้สึกว่าเออมันอันตรายอะไรอะไรเงี้ย แต่ปัจจุบันเนี้ยเนื่องจากในอากาศมันไม่ได้มีแค่การเผาอย่างเดียว มันมีมลภาวะอย่างอื่น มีอากาศ มีตัวอื่นๆปนเปื้อนอยู่ในอากาศที่ล่องลอยอยู่ บวกกับการเผามันก็เลยทำให้เรารู้สึก หรืออาจจะเป็นเพราะว่าพอเราอายุเยอะ เอ่อภูมิคุ้มกันในร่างกายเราอาจจะลดลง มันรู้สึกแสบจมูกขึ้นมาแบบรู้เลยรู้สึกเลยว่าเราเราไปเชียงใหม่หรือเราไปที่มีการเผาหรือว่ามี พี เอ็ม สองจุดห้า หนาแน่นเนี่ย เราก็จะรู้สึกรู้สึกได้ว่าเราแสบจมูก จริงๆแล้วการรู้สึกแบบเนี้ยดิฉันว่าดี เพราะว่าทำให้เราป้องกัน คือถ้าเราหายใจปกติไม่รู้สึกอะไร การป้องกันก็จะไม่เกิดขึ้น ในสภาวะแวดล้อมของโลกปัจจุบัน ซึ่ง ในอากาศที่เรามองไม่เห็นเนี่ย ที่เรามองไม่เห็นด้วยตาเปล่า เราไม่ได้มีกล้องมีอะไรส่อง มัน มันมีมลภาวะ มีสิ่งปนเปื้อนในอากาศมากมาย อากาศ มันมีอยู่จริง แต่เราอาจจะมองไม่เห็น เรามองไม่เห็นมันเป็นความว่างเปล่า ดิฉันพูดมาถึงตรงนี้เนี่ย ดิฉันก็นึกขึ้นมาได้ว่า ถ้าเปรียบเทียบอากาศที่มีอยู่จริง แต่เรามองไม่เห็น กับบางคนที่บอกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์ มีอยู่จริงไหม เราก็มองไม่เห็น ดิฉันเนี่ยไม่ได้งมงายกับการที่จะเชื่อหรือว่า เอ่อ มาสายมูเลย เพราะว่า เราเนี่ยเป็นสายปฏิบัติ แต่หลายสิ่งหลายอย่างที่เราเราพบเจอด้วยตัวเอง มันก็เป็นความประหลาดใจ จะเรียกว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรืออะไร ก็ไม่รู้ เรื่องบางเรื่องมันเหมือนถูก เหมือนแบบ คือเคยเจอเหตุการณ์เหตุการณ์หนึ่ง ไม่ใช่เหตุการณ์เดียวหรอก มันหลายๆเหตุการณ์ แต่มันเป็นความประหลาดตรงที่ว่า มันเหมือนทุกอย่างถูก ถูกวางอ่ะ ถูกวางตำแหน่งตรงนี้ เวลานี้แบบนี้ ซึ่งดิฉันเจอกับตัวเองหลายๆครั้ง หลายๆ หลายๆรอบเนี่ย ดิฉันไม่ได้งมงายหรือว่าไม่ได้ไป อ้อนวอนขอร้อง อะไร แต่สิ่งที่เราปฏิบัติอยู่ทุกวัน ที่เราทำทุกวัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบูชาพระ ด้วยน้ำเปล่าน้ำสะอาด หรือจะเป็นการสวดมนต์หรือปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐาน ดิฉันทำ วิปัสสนากรรมฐานเนี่ยเพื่อชำระจิตตัวเอง ที่ขุ่นมัวเศร้าหมองในแต่ละวัน การบูชาพระด้วยน้ำเปล่าน้ำสะอาด เราบูชา เพราะ เราอะระลึกถึง อันนี้เป็นความรู้ความคิดส่วนตัว ความคิดส่วนตัวดิฉัน ซึ่งดิฉันรู้สึกว่า สมมติว่าพ่อแม่ที่ให้กำเนิดเรา แล้วเขาเสียชีวิตไปแล้ว เรา ไหว้บูชา เราไม่ได้ไหว้เพื่อ ร้องขอ เราไม่ได้ไหว้เพื่อให้ท่านมาช่วยเหลืออะไร เราบูชาพระเพราะเราระลึก ถึงคุณงามความดี และเราก็ปฏิบัติ ตัว โดยเอาเยี่ยงอย่างที่ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่หลวงพ่อครูบาอาจารย์ที่ท่านทำไว้ เราบูชาเพื่อระลึกถึงคุณงามความดีเพื่อกตัญญูรู้คุณในสิ่งที่ท่านเคยทำเคยแสดงไว้ เราบูชาคุณพระพุทธเจ้าเพราะเรากตัญญู รู้คุณที่พระพุทธเจ้าทรงมีคำสอนและชี้นำให้เราได้เดินทางไปสู่หนทางแห่งการหลุดพ้น และเราก็ได้ปฏิบัติ และได้รับผลเล็กๆน้อยๆแล้วว่าเรื่องที่พระพุทธองค์ทรงสอนไว้เนี่ยคือเรื่องจริง การบูชาพระ ดิฉันเคยฟัง ไม่แน่ใจว่าใคร ที่บอกว่าการบูชาพระ ไม่มีประโยชน์ ดิฉัน ไม่ ไม่สามารถที่จะ บอก คนคนที่พูดได้ว่าประโยชน์หรือไม่ประโยชน์ แต่สำหรับดิฉันดิฉันบูชาเพราะดิฉันรู้สึกกตัญญูรู้คุณ ดิฉันไม่ได้บูชาเพื่อขอว่า มาช่วยดิฉันอย่างนั้นอย่างนี้มาทำแต่การที่ดิฉันบูชาเพื่อระลึกคุณและก็ดิฉันก็ปฏิบัติเพื่อ ดูเยี่ยงอย่าง ที่ครูบาอาจารย์หรือองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอน พระพุทธองค์เนี่ย ทรงทรง สอนไว้ในพระไตรปิฎกที่ดิฉันได้ ได้ได้อ่านได้เรียนได้พบเจอเนี่ยว่า พระพุทธองค์ไม่ทรงแนะนำให้ ทำพิธีกรรมใดๆ ที่ คือเวลาฟังเรื่องราวต่างๆเกี่ยวกับธรรมะ ถ้าเราไม่แตกฉานหรือเราไม่เข้าใจวัตถุประสงค์ที่แท้จริง เราก็จะตีความเหมารวมไปหมดเลย พิธีกรรมที่ว่าที่ที่ว่าว่าไม่ให้ทำพิธีกรรมก็คือ ในสมัยพุทธกาลเนี่ย ทุกคน อยากหลุดพ้นจากความทุกข์อยากไปนิพพานอยากสำเร็จอรหันต์ แต่ ก็มีบางคน ที่ลงมือปฏิบัติและทำตามอย่างที่พระองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแนะนำทรงชี้แนะว่า ให้ ทำอานาปานสติสติปัฏฐานสี่วิปัสสนาอะไรก็แล้วแต่เพื่อที่จะ ดูและเกิดปัญญาด้วยตัวเอง หลายคนทำ แต่อีกหลายคนไม่ทำ ไม่ทำแล้วทำยังไง ไม่ทำก็คือ นั่งอ้อนวอน สวดมนต์กราบไหว้ อย่างเดียว และบอกว่าขอให้ตัวเองหลุดพ้น ขอให้ตัวเองหลุดพ้น อันเนี้ยสิ่งที่พระพุทธองค์ไม่ทรงแนะนำ แต่พระพุทธองค์ก็ไม่ได้บอกเอาไว้ว่า การไหว้ หรือการทำเพื่อระลึกถึงคุณ มันถูกต้องหรือผิดพลาดอะไรประการใด แต่สิ่งที่พระพุทธองค์ทรงทำให้ดูก็คือเรื่องความกตัญญูเรื่องหนึ่งที่เห็นชัดมากๆ ไม่ว่าจากการเสด็จไปโปรดพระพุทธมารดา หรือ การเสด็จไปโปรดพระญาติในกรุงกบิลพัสต่างๆ เพื่อแสดงถึงความกตัญญูรู้คุณ ไม่ว่าจะเป็นการตรัสรู้ครั้งแรกแล้วนึกถึงอาจารย์ที่สอน ความกตัญญูรู้คุณเนี่ย ถ้าเราระลึกเราแสดงออกถึงความกตัญญู พระพุทธองค์ไม่ได้ทรงตำหนิ แต่การทำพิธีกรรมแล้วอ้อนวอนขออย่างเดียวขอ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  ไม่เคยปฏิบัติตามคำสอน และเกิดปัญญาด้วยตัวเอง อยากบรรลุ อยากสำเร็จแต่ไม่เคยลงมือกระทำ ได้แต่อวด อ้อนวอนขออย่างเดียว อันเนี้ย พระพุทธองค์ไม่ทรงสนับสนุน เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดๆก็แล้วแต่ ในคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าแต่ละเรื่องแต่ละเรื่อง มันละเอียดอ่อนมากๆในการศึกษา และตัวเราเอง ก็ควรที่จะ เข้าใจ ในสิ่งที่พระพุทธองค์ทรง ทรงมีเจตนาแบบนั้น ดิฉันปฏิบัติเนี่ย มีหลายต่อหลายครั้งที่เกิดปัญญากับตัวเอง และไม่ใช่ว่าปฏิบัติครั้งแรก ครั้งที่สอง ครั้งที่สาม แล้วจะเกิดปัญญา มันไม่ได้ง่ายขนาดนั้น มันต้องปฏิบัติ และบางที เราขณะที่เราอยู่ในเส้นทางของการปฏิบัติ มันก็จะมีเรื่องราวต่างๆ มันอาจจะเป็นสิ่งที่เราเคยกระทำไว้ แล้วมา มา มาให้ผลตอนที่เราปฏิบัติ เราก็จะเรียนรู้ควบคู่ไป กับการปฏิบัติที่พระพุทธองค์บอกว่าปฏิบัติจนเกิดปัญญาของตัวเอง และเราจึงได้เราจึงเชื่อเราค่อยเชื่อ ในสิ่งที่พระองค์สอน ดิฉันน่ะ ปฏิบัติ แล้วเกิดปัญญากับตัวเอง แล้วเข้าใจเรื่องบางเรื่องได้ ด้วยด้วย ด้วยปัญญาที่เราปฏิบัติ แล้วเราจึงเชื่อว่าสิ่งที่พระพุทธองค์ทรงสอนเนี่ย มันจริงนะ มันใช่นะ พอเราปฏิบัติเราเกิดปัญญาในเรื่องนั้นๆ ไม่ว่าจะเป็นการแสดงออก ไม่ว่าจะเป็นคำพูด ไม่ว่าจะเป็น พฤติกรรมในแต่ละวันแต่ละวัน มันก็จะเปลี่ยนไปตามตามปัญญาที่ เราเกิด พระพุทธองค์ทรงเน้นเรื่องภาวนามยปัญญา คือปัญญาที่เกิดจากการปฏิบัติด้วยตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ย ที่ดิฉันพูดถึงเรื่องอากาศ ว่ามีอยู่จริง แต่เราอะมองไม่เห็นจับต้องไม่ได้ จับต้องไม่ได้ในอากาศทั้งนั้น สิ่ง ที่เรามองไม่เห็น ไม่ว่าจะเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือ บางสิ่งบางอย่าง เราก็ไม่สามารถพิสูจน์ได้ว่ามีอยู่จริงหรือเปล่า แต่สำหรับตัวดิฉันเองเนี่ย ดิฉันเจอเจอเหตุการณ์ต่างๆที่ ยอมรับว่า สำหรับตัวเองนะ ยอมรับว่าสิ่งที่เราปฏิบัติ สิ่งที่เรากตัญญูรู้คุณ บางทีอ่ะ ก็มีบางอย่างที่มหัศจรรย์เกิดขึ้นกับตัวเอง ดิฉันไม่สามารถที่จะตอบเพื่อนๆได้ว่ามันคืออะไร แต่ มันคือเรื่องดีๆที่เกิดขึ้น เรียกว่าบางคนอาจจะเรียกว่าปาฏิหาริย์ บางคนอาจจะความบังเอิญก็แล้วแต่ แต่ดิฉันเจอเรื่องราวต่างๆเหล่านี้ บ่อยครั้งมากๆ ที่ดิฉันปฏิบัติและดิฉันบูชาคุณ องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ครูบาอาจารย์ หลวงปู่หลวงพ่อ พ่อแม่ ที่ให้กำเนิด ที่ท่านเสียไปแล้ว ดิฉันทำแบบนี้ และขอบคุณ ทุกๆคน ขอบคุณทุกสิ่งรอบตัว และดิฉันก็ได้สัมผัสกับสิ่งที่ ที่จะเรียกว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือเปล่า ดิฉันไม่แน่ใจและก็ตอบไม่ได้ แต่เกิดขึ้นกับตัวเองหลายต่อหลายครั้ง เพื่อนๆ บางคนก็อาจจะเจอเจอ เหมือนที่ดิฉันเจอ แต่ดิฉันขอดอกจันไว้ตรงนี้เลยว่า การบูชาคุณเพื่อระลึก และกตัญญูรู้คุณ แต่ไม่ได้บูชากราบไหว้เพื่ออ้อนวอนขอ โดยที่เราไม่ได้ลงมือกระทำ ดิฉันไม่เคยทำ มันแตกต่างกันนะคะ มันแตกต่างกัน กับบางคนที่บรรยายธรรม แล้วพูดเรื่องการสวดมนต์ การทำพิธีต่างๆ ดูที่เจตนา แต่ดิฉันรู้ว่าเราทำเพราะอะไร เรารู้ว่าครูบาอาจารย์ หลวงปู่หลวงพ่อ ที่ท่านเคยกระทำคุณงามความดีไว้ และเราบูชาระลึกถึงคุณ กตัญญูรู้คุณ มันแตกต่างกันกับการที่เราว่าอ้อนวอนขอ โดยที่เราอยากได้ฝ่ายเดียว มันต่างกันมากๆนะคะ ถ้าเพื่อนๆบางคนทำอย่างที่ดิฉันพูด และดิฉันเคยสัมผัส ดิฉันเชื่อว่าเพื่อนๆจะเข้าใจในสิ่งที่ดิฉันพูด ขอให้ทุกคนมีความสุข ขอให้ทุกคนโชคดี ในสิ่งที่กระทำความดี ทุกๆคนนะคะ